เอาบุญยังเนาะทางไหนเนาะฟักปกๆระบาดนี่ เออโธ่ ทีมงานไปที่เครื่องเสียงเข้ามาฮอดแล้วฟักลาบปกๆระบาดนี่ ได้เนื้อสดๆมาใหม่ๆ เออว่าเป็นเอาบุญ จังจังจังบาดนี่เอาจวดจาดฟาดบึ้ม เพียผักหอมผักกะหล่ำผักโอ้ย โอ้ตับมันคืองามแต่ ดอกจอกสามสิบกีบ เอาลาบเส้นบาทนี่จวด จาน
โอ้
เอาสูง
มาจะไปเอา
เสร็จแล้วออกจากห้องนะเถินอยู่แต่ห้องเถอะเว้ย เอาสูง
ตาเอไม่
ไทย ข้าเจ้ากำลังซอยจุ ไปกินบ่ซอยจุ
โอ้เจ้าจะมาตัวข่อยหักป่านนั้นเจ้าพักข่อยไปแล้วเขาเจ้าว่าขายวันนึงน่ะ
เอาอีนี้ไปเบิ่ง บ่แม่นเนี่ยแม่แม่เราซื้อมา
โอ้แม่มันซื้อมาแล้ว
เออ แม่อีหลีแล้วแม่จุ๋มเพิ่นซื้อมาไปเบิ่งติล่ะทีมงานคอนวอยกำลังซอยอยู่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งเอาจานมานำ
โอ้
เอาไป เขาสิให้เขากินน้ำบ่ล่ะ เงินบ่มีซื้อกินขอกินน้ำเขาติไปเบิ่งดู
แม่นแม่นแม่น
พายเบิ่งดูเขาเจ้าซอยอยู่ไส โอ้โธ่ ไปครับพี่น้องมื้อนี้ เอาสูงเป็นตาสร้างสิพาไปเบิ่งทีมงานคอนวอยซอยจุเขาเจ้าซอยอยู่ทางไหนบุญ ทางซ้ายทางซ้าย อ่าเออทางซ้าย ยกขึ้นดูมือซ้ายอ่ะ มือที่นั่น ไป ผู้ใดบอกเขาเจ้าสิซอยจูกันว่างั้น นั่นเด้นั่นเด้นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นกำลังซอยอยู่จังเบิ่ง เอ้ย โอ้ยได้กินปานแมงวันวะมาแล้ว
ไม่ยัง
เอา
ไม่ยังได้กินอยู่นี่
คนนี่ล่ะเออได้กินปานแมงวันว่าได้ยินว่าซอยจูย่างหลิวๆน้ำหนาเลย
ที่
ใส่ล่ะ
เอ๊
โอ้เถอะเปิดเนื้อ ผู้ใดซื้อมาให้น้อยน้อยอีแม่ติ
หัวหน้าวงครับผม
สด สดสดเลยครับ ปาดเถอะ เนื้อใหม่ๆสดๆเพิ่นสิซอยสิลาบกัน แน่บ่มาเบิ่งสิ้นคือใบบุญละบาดนี่ กินบ่เนี่ยกินเป็นบ่ซอยจูเนี่ยก็นั่งตอดเงาอยู่ไกลเถอะ หาพี่น้องครับสำนักงานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์วันนี้หลังจากที่เราไปลำไปทำการแสดงกลับมาจาก จังหวัดสระแก้วนะครับคุณแม่นะครับหัวหน้าวงเพิ่น ได้ซื้อ นะครับ เนื้อมาให้ทีมงานเฮานะครับลาบก้อยซอยจูกันนะครับ พวกน่ะกำลังซอยกันพี่น้องครับ พูดได้ผู้อัน ผู้อยากกินซีนไปมานั่งอยู่ข้างอีพ่อพี่ ฮะจอบตาก็เจ้าแล้วเว้ยเนาะ นึกว่าสิมาเฮ็ดซอยเพิ่นมาได้แต่มาจอบตัวนี้ กินเป็นอยู่ที่เจ้า
กินเป็นด้วย
ดิบเด้
ดิบก็กิน
ดิบก็เป็น
เป็น
อันกินดิบนี่มีหยังแน่กินดิบเป็นเอาหนึ่งซีนละละเอาสอง
หนึ่งซีน
เออ
สองเมีย
บ่ลวกน้ำร้อนก่อนติเมียน่ะ
บ่ลวกว่าได้นั่น มันจะบ่ดิบ
เอาติ
เออ
โอ้ยเนาะหาแดกด่าคนเลยกินเมียน่ะกินดิบเลย
กินดิบ
คำใหญ่บ่กินคำใหญ่บ่
คำหน่อยๆอยู่
คำน้อยๆคำใหญ่เขาจะให้คอเออเอาแขวใหญ่เอา
เออ แม่ก็
ไปไปเบิ่งเพิ่นซอยจุพุ่น อ่ะเอาโอเคนะครับทีมงานซอยจุณสำนักงานนะครับผม แล้วจะลอยไปตำบักหุ่งก่อนมื้อนี้ ท้องใส่บ่บันไดดอกนี่เอาเคียงมาอีกแล้ว ไอ้ทีมงานเพิ่นกินซะนะครับผ้าเอาใหญ่มาซองเบิ่งโอ้ผ้าเอาสูงมาซองเบิ่งเทื่อเพิ่น อยากกินน้ำเพิ่นซะเด้ ไปเดี๋ยวไปตำบักหุ่งก่อน แน่รถเรามาถึงแล้วนะครับรถ เวทีเครื่องเสียงนะครับอยู่ข้างนอกก็สองสามคันจอดเรียงกันอยู่บนข้างในก็มาจอดไปแล้วนะครับลบแดดลบฝน คนอีพอก็นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่บน นะครับอีพอหนูพานนะครับผู้ก่อตั้งวงหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับคุณพ่อนะครับยังแข็งแรงพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นเพิ่นกันนี่ล่ะย่างเลาะอยู่นำสำนักงานนี่ล่ะนะเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่นำหมู่นี่ล่ะ นะครับหาลังเทื่อเราก็ถือเสียมถือปากกระจกหาเลาะขุดนั่นขุดนี่นะครับอีพอเราแข็งแรงดีนะครับ ผู้ก่อตั้งหนูพานวิเศษศิลป์เบิ่งไปเบิ่งตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง ตำบักหุ่งไปกินก่อน บ่คิดอยากกินเนื้อปานใดบ่นี่ นี่ๆรถเครื่องเสียงเขามาฮอดแล้วเดี๋ยวเบิ่งก่อน รถตู้ลำโพงพี่น้องถามมาได้ว่าตู้ลำโพงแบบใดเนี่ยครับนี่รถไฮดรอลิกแบบนี้ล่ะพี่น้อง ตู้ลำโพงของไผของหนูพานเองเด้อครับเด้อนี่สองคันเนี่ย อันนี้รถ ลำโพงทั้งสองคันนะครับ เขาจอดในโรงจอดรถแล้วนะครับ รถตู้ลำโพงไฮดรอลิก นี่นะครับพี่น้อง จอดเรียบร้อยครับสองคัน นะครับ สบายสะดวกสบายครับไปฮอดกัด ดำขึ้นเลยเป็นไฮดรอลิกดำปื๊ดขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งลำโพงเลยนะครับทั้งตู้เบียดตู้เสียงกลางอยู่นี่หมดเลย นี่จ้าฮอดบ้านแล้วจ้าเดินทางตลอดปลอดภัยสู่ขู่สู่คนมาฮอดเบิดแล้วทีมงานพ่อพ่อแม่แม่เฮานะครับบ่ว่าจะเป็นทีมเวทีเครื่องเสียงนะครับมาฮอดเบิดแล้วนะครับ พ่นคันหนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับ หาหม่องจอดนะครับนี่รถไฟรถอัน เวทีมาเบิดแล้วนะครับรถบัสคอนวอยก็มาแล้วคอนวอยเนี่ยเพิ่นให้ขึ้นรถบัสคันนี้พี่น้องนะครับ คอนวอยแม่ครัว นะครับนี่ขึ้นรถบัสคันนี้ส่วนรถบัส ศิลปินอีกคันหนึ่งรถบัสแดนเซอร์อีกคันหนึ่งทั้งเบิดสามคันนะครับรถบัส แต่รถบัสศิลปินกับแดนเซอร์เนี่ยบ่ทันฮอด นะครับกำลังทยอยมานำก้นนี่ละ อันนี้คันนี้เข้ามาแล้วนะครับนี่ กำลังตีโค้งเข้ามานะครับ รถเวที มามามา อ่ะเดี๋ยวไปตำบักหุ่งไปสู่อ่าวสูงกินก่อน นะครับเพิ่นว่าไปกินกาแฟแล้วว่างั้น ทีมงานก็ซอยจุนะครับอ่ะขอบคุณอีแม่เด้อนะครับ นะครับ ขอบคุณคุณแม่บุ๋มนะครับแม่บุ๋มซื้อซีนมาให้ทีมงานนะครับ แม่บุ๋มพ่ออุดนะครับ พี่มองขั้วสิมาตำบักหุ่งได้ซะล่ะเห็นทีมงานเขาตำปกเปียกปกเปียกอยู่มันนี่บักหุ่งมีอยู่แล้วสิย่ำบักหุ่งตำไปสู่อ่าวสูงกินก่อนโคกก็เห็นแต่สาก ใส่ละโคกก็เห็นแต่สากโคกก็ตั้งๆอยู่นี่เฮ้อมีโคกแตก <laughs> ซับว่าเด็กหน่อยว่ากันมามาลองกองแกงอยู่มาเฮ็ดโคกแตกมันก็เลยบ่ได้กินซ้ำมันไปกินซีนหลังใดบ่นี่โอ้ยเห็นมันมาตำกระเทียมตำหยังอยู่ว่างั้น เออ โคกแตกซ้ำเอาบ่ได้กินดอกเอา ก้อยแจ่วซั่นน่ะ โอ้ย พอสิตำบักหุ่งจักหน่อยโคกแตกซ้ำ <laughs> เอาเดี๋ยวจะไปซื้อหน่วยใหม่มา ตำบักหุ่งมาให้ระบาดนี่มีหอดตอนปลาแดกมาหยังคือสั่นเด้อ ฮะหิวข้าวเตี้ย
ตั้งสู
คันว่าเราบ่หิวมามานิวเยียร์มากินข้าวกับพ่อ
ตั้งสูตั้งสู
สันสูหรือสันหิว
เออตั้งสู
อู้จำจำจำ นี่เด้หมูอันหมูยังกอบหมูอันเมื่อคืนนี่แม่หมูอันที่พี่น้องเพิ่นเอามาให้เฮาน่ะ เออหมูหัน
หมูหัน
เดี๋ยวอันคลิปหมูหันเจ้าคอยท่านลงอยู่เดี๋ยวจังสิลงตอนนี้กินข้าวกันพี่น้องตำบักหุ่งมาสู่มันกินปลาแดกตอนพี่บ่รู้จัน ขนาดนี้เจ้ากินแล้วบ่กาแฟ นี่ปลาแดกตอน บักหุ่งก็ตำ น้อยๆบ่ตำไรบุ้ยเอาละเอาละลง มันสิฟงเสียตา เอาดึกโอเคครับพี่น้องคลิปนี้กินข้าวจานลอยครับ อ่าวสูงเป็นตาสั่งทีมงานเพิ่นซอยจูอยู่บนเฮาบ่ไปกินน้ำเพิ่นดอกบ่อันมื้อนี้บ่ถนัดซีนมันใดมื้อนี้ท้องใส่บ่ดีปานใด ไอ้ทีมงานเพิ่นกินซะเอาจวดเอา นี่ต้มไก่ข่อย พี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับ โอ้ไม่ยังล่ะ
ทุบไข่
เอ้ ดังแปะแล้วด้วย <laughs> ทุบสินี่ติ
แม่น
โอ้ยโอเคครับเอาขอบคุณครับไปแล้วสันเอาปอก เปิดเถอะ ทีมงานไปที่เครื่องเสียงเข้ามาหอดแล้วฟักลาบปกปกระบาดนี่ ได้เนื้อสดๆมาใหม่ๆ อดมาเป็นเอาบุญ จังจังจังบาดนี่เอาจวดจาดฟาดบึ้ม เพียผักหอมผักกะหล่ำผักโอ้ย โอ้ตับมันคืองามแต่ ดอกจอกสามสิบกีบ เอาลาบเส้นบาดนี่จวด